ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเอได้อีกเช่นเดิม วันนี้เราก็มาทำยำมาม่าใส่ผักกระเฉดกัน มาดูวิธีทำเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาต่อกันนะคะ เราได้ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ยำผักกระเฉดกรอบ ใส่กุ้ง เนี่ยค่ะ เครื่องต่างๆ นานา นะคะ มีมะนาว มีมะเขือเทศ แล้วก็หอมแดง แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้ พริก แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็มีนี่เลย มาม่า ที่ขาดไม่ได้คือ กุ้งค่ะ แล้วก็เอ๋ก็จะใส่หมูสับด้วยนะคะ เอ๋มีหมูสับเลยอยู่นิดนึง เดี๋ยวเอ๋จะใส่หมูสับไปด้วยเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะคะ อันอื่นเลยน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วก็ลวกลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่ เอ่อ ไม่กรอบ ก็ลวกให้เขาสลบสลบแล้วเราก็เอามาแช่น้ำเย็นนะคะ เนาะ เอ๋เปิดน้ำเย็นก่อน ลวกให้เขากรอบๆแล้วเราก็มาแช่น้ำเย็น ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เห็นไหม วางตรงนี้ดีกว่าเนาะ จะได้เห็นหมดเลย จะได้เห็นวิธีทำหมดเลย โอเค ค่ะ ตอนนี้เอคิดว่าสำหรับเอทานก็ได้แล้ว นี่ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปในน้ำเย็นให้เขากรอบนะคะ ของอะไรก็แล้วแต่ผักอะไรก็แล้วแต่เราต้องถ้าให้เขากรอบหรือให้เขาเขียว เอ่อ สวยอยู่เสมอ เราต้องเอาน้ำแข็งน็อกเอาไว้หรือใส่น้ำเย็นนะคะ แต่ว่าที่บ้านเราจะมีก๊อกน้ำเย็นกับน้ำร้อน เราก็ใส่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ เราก็ใส่แค่น้ำเย็นก็พอค่ะ แต่ถ้าบางคนต้องการที่ เอ่อ ทำให้ผักเขียวกรอบอยู่ที่เมืองไทยก็หาน้ำแข็งหรือน้ำเย็นๆมาใส่น็อกเอาไว้นะคะ เขาก็ยังกรอบ เอ่อ อยู่ค่ะ อ่ะ และอันดับต่อไป นี่เลยค่ะ ใส่มาม่าเข้าไปเลย แต่เอ๋จะมาเอาผักออกจากน้ำนะคะ ระหว่างนี้ก็ มาม่าก็ยังลวกอยู่ มาม่านี่ไม่ต้องลวกนานนะคะ ถ้าลวกนานแล้วบางคนก็ชอบเส้นอืดก็นานก็ได้ค่ะ แต่บางคนนี่ไม่ชอบเส้นอืดๆอย่างเอนี่ เส้นอืดๆเอไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะค่ะ เอชอบเส้นที่แบบว่ากรุบกรุบกรอบๆอะอ่าก็ลวกนิดนิดเดียวอะนะคะ ไม่ต้องลวกนานอ่าแล้วก็กลับ อ่า ลวกให้เขาแยกเส้นแค่นั้นพอ แล้วก็มาดูเครื่องปรุง มีอะไรมั่งชูรส อืม เนี่ยค่ะ ชูรส น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊วขาว เสร็จแล้ว นี่ เอ๋คิดว่าเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้อง นี่โอเค นี่เลยค่ะ ให้เขา เนี่ยค่ะ ก็ตักขึ้นมา ขึ้นมาแล้วใส่ลงไป เนี่ยเห็นไหมคะ ฮะ ใครๆก็ทำได้ ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาลวกกุ้งกันต่อเลยเนาะ นี่ค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งนี่ก็ ไม่ต้องสุกมากนะคะ แล้วแต่คนชอบสุกมากสุกน้อยก็ลวกได้ตาม แต่เอชอบ ปานกลาง ไม่ชอบสุกมาก ไม่ชอบสุกน้อย ปิดไฟเลยค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ เอ่อ คะน้า ยำ ยำคะน้ากรอบใส่กุ้ง ค่ะ แล้วทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เสร็จแล้ว ใส่อะไรมั่งเอ่ย ใส่กุ้ง ใส่ เอ่อ ผัก ใส่เส้นหมี่รวมกันละ นี่ อะไรเอ่ย หมูสับค่ะ เอ๋ก็จะใส่หมูสับไปด้วย หมูสับเสร็จแล้วเรา มาใส่เครื่องกันเลยนะคะ ใส่หมดไปเลยค่ะ นี่ พริก หอมแดง มะเขือ มะนาว ถ้ามะนาวไว้ใส่ทีหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ใครชอบ เอก็จะใส่ประมาณ สองช้อน ครึ่ง เพราะเอชอบเป็นคนทานหวานนิดนึง แต่เคยเจาะน้ำตาลแล้วค่ะ เบาหวานไม่มีค่ะ ก็ทานได้ค่ะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานก็หากลูโคสมาทานแล้วกันนะคะ กลูโคสมาใส่หรือจะเป็นน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ สาม สี่ เพราะผักเราเยอะ อ่า แล้วก็ ซีอิ๊วเนี่ย ใครจะใส่ก็ใส่ ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ชูรสค่ะ ไม่ถึงหนึ่งช้อนชา ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเรามาคนให้เข้ากันนะคะ นี่เลย คนให้เข้ากันเลย คนให้เขาเข้ากันก่อนจะใส่มะนาวอ่ะนะคะ อันดับสุดท้ายเลย ใส่มะนาวค่ะ ถ้ามะนาวไม่พอนี่ต้องขออนุญาตใส่แบบเป็นขวดนะคะ เพราะว่า ไม่อยากบีบ บีบมะนาวเมืองนอกนี่ก็ต้องใช้แรงเยอะนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรา เปลือกมัน เปลือกมันหนากว่ากันนะคะ อืม ค่ะ แล้วก็ ลองชิมดูนะคะ บางคน ชอบเค็ม บางคนชอบหวานหน่อย ชอบเปรี้ยวหน่อยก็ มาเลยค่ะ ขออนุญาตเลยนะคะ อืม อืม อือหือ อร่อยแบบหาที่สุดไม่ได้เลยค่ะ อืม เดี๋ยว เอ๊ะขอใส่น้ำปลาอีก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่า เอ๊ะไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ เสร็จแล้ว ทีนี้เรามาชิม น้ำกันดู อร่อยแล้วค่ะ พออร่อยแล้วเราก็ ใส่นี่เลย ต้นหอมค่ะ ใส่ตามหลังเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาจัดจานกันได้เลยค่ะ มาจัดจานผักกันนะคะ เอา sorry โอ้ย ซุ่มซ่ามนี่เก็บไว้ให้เลย ค่ะเราก็มาจัดจานผักกันเลยค่ะนี่ นี่แล้วแต่ ใครชอบ ใครชอบ ผัก ด้านไหน ใส่เยอะแค่ไหน เนี่ยค่ะจัดจานผักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ใกล้ๆมองเห็นเห็นกันเลย นะคะเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวต้องเอากล้องลงหน่อยไหม นี่เลยค่ะเห็นแล้ว นี่เลย โอเค ใส่ลงไปแล้วค่ะ ยำผักกระเฉดกรอบ ใส่ มาม่า แล้วก็ หมูสามชั้นที่ขาดไม่ได้คือ กุ้ง นี่ไงคะยำง่ายๆ สไตล์ครัว ออลแลนด์ค่ะ ไปเลยค่ะใส่ไปเลย เพราะว่าเรา วันนี้เราไม่ต้องทานข้าวนะคะเราก็ทานแค่ยำ ก็พอแล้วค่ะเพราะว่า จะได้ไม่เพิ่มจะได้แป้งจะได้ไม่เยอะ เนาะ เสร็จแล้วค่ะ เอยเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรากันมาจัดกันนิดนึงเนาะ เรามาจัดจานกันหน่อย นี่ นี่ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอจะมาโชว์ให้ดู เนาะ เดี๋ยวจะทานทานให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะยำผักกระเฉดกรอบใส่กุ้ง แล้วก็หมูสับแล้วก็จัดจานแบบครัว ออลแลนด์ค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ